โอ้ ฝนตกหนักมากเลยนะครับ มาดูน้องรวยนะครับ ดูมันนะครับ มันพังรองเท้าหมดเลย โอ้ มีทั้งหมา มีทั้งหมูแล้วตอนนี้ เอา <laughs> วะ รองเท้ามันเอามาจากไหน ดูวะ อู้ สกปรกมากเลยนะฮะ อืม เข้ามาตอนไหน ฮะ เข้ามาตอนไหนครับ ฮะ โอ้ยไม่รู้ครับโอ้ยฝนตกครับหลบฝนครับ โอ้ ตัวเปียกหมดเลยนะครับ เปียกหมดเลย ฮะ ฝนตกหนักเลยนะฮะ หืม หมดสภาพเลยครับ รองเท้าพังหมดเลย อืม ดูมัน ดีมันไม่กัดอาหารหมูนะครับ เนี่ยเพิ่งซื้อมา เนี่ยครับ สองกระสอบครับ มัน ดีนะเนี่ย มันเล่นแต่รองเท้านะครับ มันน่าจะวิ่งมาหลบฝนนะฮะ เอา มันเอารองเท้ามันจากไหนไม่รู้มากองตรงนี้แล้วก็ เนี่ยมันนอนดมเลยอะตอนเนี้ย อืม หอม อืม ดมรองเท้าเข้าไป <laughs> มาแอบหลับครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยฮะ คิดอะไรอยู่ ฮะ เมื่อกี้มันพังรองเท้านะครับ แล้วมันก็ไปนอนบนรองเท้าฮะ มันกัดรองเท้าหมดเลยนะฮะ หืม อย่าทำหน้างงสิครับ ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย ทำหน้าทำตา เหมือนไม่พอใจแล้วป่ะ